สถานีขาติ้งเอ้ย ขาตั้ง โอ้โห สถานีขาตั้งเดี๋ยวมีที่นั่ง มันคืออะไรสถานีขาตั้งนี่ครับ นี่ครับ ที่ล้างรถนะครับ มีที่ล้างไหมนี่ มีที่รถยนต์จอดไหมเนาะโอ้ดูครับ โอ้ เป็นที่เป็นที่ล้างรถหยอดเหรียญไหมดูครับ นี่ เออเฮ้ย โอ้ เข้าท่าเลย นี่ อืม อืม เนี่ยมีคนแนะนำให้ผมทำอย่างนี้แหละตอนนั้นผมก็ไปล้างอยู่กรุงเทพ ก็อย่างนี้แหละ แต่อันนี้เปิดที่ลำดวนนะครับอำเภอลำดวน คำเตือนห้ามขโมยอุปกรณ์ ว้า ฉีดโฟมก่อนอ่ะเนี่ย ผมเอาฟอร์ดมาล้างหน่อย รอก่อนครับรอ แป๊บหนึ่งครับ สถานีขาตั้งขาตั้งก็คือนี่ขามอเตอร์ไซค์ เออ มีที่แลกเหรียญด้วยนะไม่ธรรมดามีที่แลกเหรียญด้วย โอ้คันหนึ่งหมดกี่บาทนี่ คันหนึ่งหมดกี่บาท
หมดสี่สิบบาท
สี่สิบ สี่สิบบาทเอง สบายเลยมีลมเป่าให้ นี่ ลม โอ้แจ๋วเลยนะผมว่ารายได้ดีนะเนี่ยแบบเนี้ยวัยรุ่นชอบมาล้าง ลงทุนเท่าไหร่เนาะเนี่ย ถึงล้านไหม ฮะ เนี่ยอันนี้ประมาณมีตู้หยอดนี่ ไม่ใช่จะเป็นล้านบ่เนี่ย เป็นล้านนะ ถึงไหม เนี่ย เดี๋ยวรอก่อน วันนี้มากับเอ่อ พี่นพ รอก่อน พี่นพปิดเทอมแล้ว โอ้อันนี้มีนี่ด้วยโอ้นี่ มีที่ซักผ้าด้วยโอ้ ครบวงจรเลยเนาะ ล้างรถด้วยซักผ้าด้วยโอ้ เอารอก่อนรอก่อน นี่เลยสมัยแต่ก่อนชอบมากเลย แอล เอส โอ้โห โอ้สเบิร์มเนาะ
บาท
บลาดิ ฮะ
ไอ้
นี่หมดบลาเธอหมดบลานี่
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
ครับยังไม่จบเลย
นี่นะ
ครับ
โอ้ ไอ้เอ้ย แอล เอส หรือบีดวะ
เอส
แอล เอส อะ จองสลับสเลนเด้อ สลับสเลนมานี่
ได้ครับ ไปดึงถุงก่อน
อันนี้ อันนี้เธอแบบกวดหรือเธอจี้นี่
ทำ ขี่เฉยๆครับ
ทำขี่เฉย เออ ท่อสูตร สูตรไหนนี่ ฮะ สูตรไหน เดี๋ยวนี้พวกแดงบางทรายอะไรยังมีไหม
มีครับ
ยังมีอยู่อ่ะ
ครับ
เออ อ่ะโอเคได้เวลาแล้วเรา สวย แอล เอส สมัยก่อนก่อน แอล เอส มันจะเป็นอะไรบีดบ่ Honda บีดบ่
ครับบีบ
ใช่ไหมบีด เดี๋ยวนี้หายากเลยบีดเนาะ
ลำดวนก็ยังพอมีนะพี่
นะ
ครับยังพอมีครับ
อืม
โซนนี่เลย
ลำดวนนะยังมีอยู่นะ
ยังพอมี
มีตังค์ไหม ตังค์ โอ้เดี๋ยว แลกตังค์ก่อน อ๋อ มีทู่แลกเหรียญนี่ พอหรือเปล่า ร้อยหนึ่งวะ เท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบพอไหมเอา
อ๋อ
พอป่ะ
ไม่พอค่อยมาแลก
เออ กล้องวงจรปิดกำลังทำงานเย่ อ่ะก่อนอื่นหยอดอะไร โฟมป่ะ ก่อนอื่นโฟม กี่บาทฮะ ฉีดน้ำก่อนป่ะ ฮะ
ฉีดนี่ฉีดอะไรครับ
โฟมแล้วเอาชโลโฟมก่อนดิ เอาโฟมชโลมให้ทั่วคันก่อน
แต่มันต้องเช็ดด้วยแต่
เอาโฟมอะชโลมก่อนโฟมเออ เอา เป็นไหมเนี่ย
โอ้มันไม่อะไร
เออเอาโฟมชโลมก่อน ทำไมโฟมออกแค่นั้นวะ ทำไมโฟมมันไม่ออกฟูๆอ่ะ
ไม่รู้เป็นงี้แหละมั้ง
เออ สิบบาทพอหรือเปล่าโฟมอ่ะ น่าจะพออยู่มั้ง เอ๊ะคือนะ โอ้ก็มีที่นั่งเล่นด้วยเนาะนู่นนะ
ครับ
อันนี้ร้านจ่าเรียน
นี่บ้านข้างหลังอ่ะ
ฮะ
บ้านข้างหลัง
บ้านใครนะตรงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อืม เอ๊ะผมลืมอ่ะลืมชื่อ
อันนี้ลงไหนนะพี่ลง YouTube เหรอ
ใช่ โอ้ได้เยอะอยู่เลยเมื่อกี้หยอดโฟมเท่าไหร่
บาท
สิบบาทยังไม่หมดหรอ หมดยัง
อีกห้าบาท
อีกห้าบาทโอ้ได้ทั้งคันเลยสิบบาทเอา สิบบาทได้ทั้งคันอยู่ โอ้ อุ้ยนี่แต่งแนวไหนครับอันนี้เขาเรียกแต่งแนวไหนครับ ไอเนี่ยแนวไหน อันนี้แต่งแนวไหนครับ ฮะ แนวอะไร อินโดโอ้ วัยรุ่นอินโด ฝาท้ายยิงยังฝาท้าย นบ ยิงให้หมดเลยสิบบาทอ่ะเออเอา ชโลมเอาโฟมชโลมเสร็จก็เอาอันนี้ถู เขาไม่มีไม้ยาวเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่เคยล้างนานแล้วเนี่ยคันเนี้ย อืม มามาล้างบ่อยไหม นะ เนี่ยคันหนึ่งกี่บาท ล้างมอไซค์สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบบาทอันนี้ของผมชโลม ชโลมโฟมไปแล้วสิบบาทนะครับ เนี่ยถูก่อน เขาไม่มีแบบเป็นไม้หรอ ไม่มีเหรอ
ไม่ไม่
มีแค่นี้ อืม ผมล้างอยู่กรุงเทพมันเป็นไม้นะไม้แบบ เออเอาแจ๋ว โอ้ถ้ามีแบบนี้เยอะไอ้ร้านร้านที่ล้าง ที่มี คนล้าง โอ้ อาจจะต้องคิดหนักเลยนะเนี่ย อืม เพราะว่าอันนี้มันรู้สึกมันจะประหยัดกว่านะ นี่มาอีกคันแล้วครับนี่
รถเรารถเสียพัดเราแรงกว่า
พี่
ครับ
ประลองความแรงหน่อย
<laughs>
<laughs> ฮะ
อันนี้
อันนี้
อันนี้เดิมอันนี้เดิมครับ
อ๋อนั่นเดิมเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้เดิม
อันนี้ก็เดิม
อันนี้เดิมอยู่วะไม่เดิมแล้วนี่ไม่เดิมแล้ว เออวัยรุ่นลำดวน
คันนั้นหน่อยวะ ถ้าคันนี้กับคันนั้นคันไหนเร็วกว่ากันวะ
ไม่รู้หรอก
โอ้รถใครวะ เออนี่ท่อเดิมเลยเนี่ย เช็ดถูถึงไหนแล้ว โอ้กระตือเห็บ สบายป่ะ โอ้ไปแล้ว เอาน้ำ มันเป็นคราบเหรอ ไม่ได้ฉีดน้ำก่อนแล้วค่อยฉีดโฟมเลย หยอดน้ำไม่เท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาท หมดไปยี่สิบแล้ว แจ๋วเลยนะ เพราะว่าประหยัดเยอะประหยัดกว่าไปร้านอัดฉีดเยอะเลยนะ แต่ร้านอัดฉีดเขาจะแบบได้ภายในด้วยไงดูดฝุ่นดูดอะไรได้เยอะ ได้ดี แต่ถ้าใครแบบรีบๆก็ล้างแบบนี้แหละ นี่
เออใช่
ฮะอันนี้
นี่ อะไรไม่รู้
อ้าว เดี๋ยวช่วยฉีดครับ ช่วยกันฉีดครับจะได้เร็วหน่อย ว้า นี่เข้ามาล้างอีกคันแล้วครับอ่ะตอนนี้ ประมาณนี้นี่ ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่ สามสิบบาทเอง สามสิบแล้ว เหลืออะไรนี่ นมเหลืออะไรอีก เป่าลม อันนี้ล้างหมดไปสามสิบบาทใช่ไหมโฟมสิบน้ำยี่สิบ ไม่เท่าไหร่นะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยว เป่าลมก่อน นี่ดึกดื่นก็ล้างได้ครับนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ้าวโฟม <laughs> โฟมยังไม่หมดเว้ย ห่วย